ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการ spoil นิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ วันที่ 2 เลเวลคุณเพิ่มขึ้นแล้ว เลเวลคุณเพิ่มขึ้นแล้ว skill โจมตีเพิ่มขึ้น เขาจึงล่าได้ไวขึ้นอย่างฉับพลัน เลเวลคุณเพิ่มขึ้นแล้ว นัดเดียวจอด ยูจินโฮมองดูพวกสัตว์ประหลาดที่ล้มลงตึงตังทุกครั้งที่โดนแทงจุดตาย พลางตาเบิกโพลง พี่เขาปิดบังความชำนาญขนาดไหน มาจนถึงตอนนี้เลยหรือ ความสามารถของคุณพี่จะสิ้นสุดที่ตรงไหนกันแน่ เขาอุทานออกมาอย่างอัตโนมัติ และในขณะเดียวกันก็ให้สงสัย rank ที่แท้จริงของจินอู ถ้าพี่เขาล้มพวก hunter rank C ได้ไม่ลำบากแล้วก็เรามั่นใจได้อย่างน้อยเขาต้องอยู่ rank B แต่หากจู่ๆเขาเอ่ยถามจินอูก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมา จึงทำได้เพียงอ้าปากค้างยืนรับชมเท่านั้น แต่การล่าอย่างว่องไวก็มีข้อเสียเช่นกัน มานาไม่พอ คุณไม่สามารถใช้ skill ได้ มานาไม่พอ คุณไม่สามารถใช้ skill ได้ จินอูนิ่วหน้าอีกแล้วหรือ จินอูหยิบ mana potion ที่ซื้อมาจากร้านค้าออกมาเพื่อเติมเต็มมานาที่ขาดแคลน นั่นอะไรเหรอครับ คุณพี่ ยูจินโฮแสดงความสนใจใคร่รู้ ระหว่างที่อยู่กับจินอู เขาไม่ได้เจอเรื่องน่าอัศจรรย์ใจเพียงครั้งสองครั้ง แต่แค่เขาอดถามไม่ได้ว่าเหล่าสีฟ้าที่จินอูดื่มทุกครั้งที่ว่างนั้นคืออะไร เนี่ยนะหรือ เขายังไม่ตอบและไล่อ่านข้อความของ mana potion ก่อน ไอเทม mana potion ระดับความหายาก E ประเภทของสิ้นเปลือง ยาน้ำที่สามารถฟื้นฟูมานา หากดื่มจะฟื้นฟูมานา 500 point คุณสามารถเก็บไว้ในคลัง แต่ไม่สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ คำอธิบายที่ว่าไม่สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ แล้วถ้าส่งต่อให้มันจะเป็นยังไงนะ มันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นเขาทันทีทันใด จินอูยื่น mana potion ให้ยูจินโฮ mana potion ที่อยู่ในมือของยูจินโฮสลายตัวไปอย่างเงียบเชียบ เหมือนตอนที่ปรากฏตัว ไม่ มันเป็นเวทมนต์เหรอครับคุณพี่ เพราะแบบนี้ถึงบอกว่าส่งต่อไม่ได้สินะ เขาได้เรียนรู้เรื่องใหม่ ว่าหากไอเทมที่ส่งต่อไม่ได้โดนมือคนอื่น มันก็จะหายไปโดยธรรมชาติ แล้วถ้ากรณีที่ไม่สัมผัสถูกมือล่ะ จะเป็นอย่างไรกันนะ จินอูเปิดร้านค้าแล้วซื้อ potion เพิ่มอีกขวด ทว่าครั้งนี้ไม่ใช่ mana potion ที่เคยซื้อเป็นประจำ แต่เป็น healing potion ที่มีของเหลวสีแดงบรรจุไว้ ทันทีที่จินอูตกลงซื้อ ขวด potion ก็โผล่พรวดขึ้นมาบนมือของเขาอย่างช้าๆ คุณพี่ น่าทึ่งจริงๆเลยฮะ น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว ยูจินโฮดูท่าจะคิดว่าการที่ mana potion หายไปแล้วมี healing potion ปรากฏขึ้นนั้น เป็นการเล่นกลบางอย่าง สาเหตุที่เขาเปลี่ยนประเภทของ potion นั้นไม่ซับซ้อน เพราะเราอยากรู้ว่ามันจะใช้ได้ผลกับคนอื่นไหม จินอูกดลำคอของยูจินโฮให้เอนหงาย ไหนลองอ้าปากหน่อย มองข้างบนไว้นะ บะบะ แบบนี้เหรอฮะ คุณพี่ โอเค อยู่ท่านั้นนิ่งๆไว้ล่ะ จินอูเทของเหลวสีแดงจากขวดที่บรรจุ healing potion ให้ไหลเข้าปากยูจินโฮทันที เอิกเอิก ขนาดนั้นยูจินโฮตาเบิกกว้าง นี่มันอะไรกันครับ คุณพี่ จู่ๆผมก็รู้สึกมีแรงขึ้นมา อ่ะ สีหน้าของยูจินโฮผู้อ่อนเพลียจากการรับหน้าที่แบกหามเป็นเวลานาน แจ่มใสขึ้นในชั่วพริบตา จินอูมีสีหน้าพึงพอใจ ถ้าให้แบบนี้ก็ได้ผลแฮะ เขาได้เรียนรู้สิ่งที่ดีงาม คราวนี้ต่อให้ไม่มี healer แต่หากคนใกล้ตัวบาดเจ็บ เขาก็สามารถรักษาได้ด้วยวิธีเช่นนี้ มันจะช่วยเขาได้อย่างมากในภายภาคหน้า ถ้าเหนื่อยก็บอกฉันนะ เพราะฉันได้มันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ที่ให้ยูจินโฮดื่มนั้น ไม่ใช่เรื่องเปล่าประโยชน์เลย หากคนแบกหามอ่อนเพลียจนเดินช้า ความเร็วในการล่าจะลดลงไปด้วย ฉะนั้นผลที่เกิดตามมาคือ เขาเป็นฝ่ายเสียหายเอง เขาเสนอด้วยคิดคำนวณเช่นนั้นไว้แล้ว แต่สำหรับยูจินโฮ มันช่างมีความหมายเป็นพิเศษ คุณพี่ไปกันเถอะ ความสามารถอันแปลกใหม่ของจินอู กับความเอาใจใส่เรื่องเล็กน้อย ที่ช่วยดูแลกระทั่งสภาพร่างกายของตน ทำเอายูจินโฮน้ำตาคลอหน่วย เด็กหนุ่มเดินตามหลังจินอูผู้นำหน้าไปก่อน วันที่3 ช่วยรับนี่ไว้ด้วยครับ คุณพี่ ยูจินโฮค้นกระเป๋าอาวุธ แล้วยื่นสมุดบัญชีธนาคารที่มีตาประทับสอดอยู่ อะไรเหรอ เงินที่ได้จากศิลาเวท2วัน คือเมื่อวานกับเมื่อวันซืนครับพี่ ทำไมยูจินโฮจึงไม่บอกกันก่อน และทำไม จึงยื่นให้เขาภายในดันเจี้ยนที่มีสัตว์ประหลาดยั้วเยี้ย เขานึกตำหนิอยู่เพียงชั่วครู่ แล้วดวงตาของจินอูก็ลุกวาว 600 ล้าน พอกางสมุดบัญชีก็มีเงินก้อนใหญ่มหาศาลบันทึกอยู่ เงินจากศิลาเวทที่หาได้จนถึงตอนนี้ นายจะให้ฉันหมดเลยงั้นหรือ ยูจินโฮพยักหน้า ครับ คุณพี่ ผมไม่ได้ลงเลสเพราะร้อนเงินเสียหน่อย และอันที่จริง ถ้าลองไต่ตองแล้ว คุณพี่เป็นคนฆ่าพวก monster ทั้งหมดนี่นา แล้วผมจะขอแบ่งเงินส่วนนั้นโดยไม่ละอายใจเลยได้ยังไง ยูจินโฮทำตาเป็นประกาย ราวกับเด็กน้อยที่รอรับคำชม โอ้ ดูเจ้าเด็กคนนี้ทำเข้าสิ เมื่อได้อยู่ด้วยกันในช่วงหลายวันนี้ เขาก็รู้สึกว่าท่าทีของยูจินโฮเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเขารู้สึกอย่างแน่ชัดว่ายูจินโฮรู้สึกกลัว แต่ก็ฝืนทนและเชื่อฟังเขา แต่ตอนนี้หมอนี่กลับทำตัวเหมือนรุ่นน้องที่เข้าหารุ่นพี่ด้วยความเคารพอย่างจริงใจ คิดดูแล้วเจ้าเด็กนี่ก็มีมุมน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย จินอูยิ้มกว้าง ฉันรับไว้ได้จริงๆใช่ไหม นี่เห็นยูจินโฮคนนี้เป็นน้องที่ปากไม่ตรงกับใจเหรอฮะ คุณพี่ จินอูหัวเราะพลางโบกสมุดชี้ไปมา ก็ได้ก็ได้ ฉันจะใช้มันด้วยความขอบคุณนะ ขอบคุณครับพี่ ยูจินโฮโก่งโค้งเป็นมุมฉาก อย่างนอบน้อม นี่อะไรกัน มันช่างเป็นภาพที่ชวนให้สับสนว่าตกลงแล้วใครเป็นผู้ให้ และใครเป็นผู้รับกันแน่ อีกด้านหนึ่ง ข้างนอกดันเจี้ยน เหล่าสมาชิกในทีมเองก็มีวิธีรอคอยแบบใหม่ ทันทีที่ผู้นำเลส ยูจินโฮกับลูกมือ ซองจินอู เดินเข้าเกต เหล่าฮันเตอร์ก็ตั้งกลุ่มเล็กๆ จับจ้องที่ทางของตนและหากิจกรรมทำกันอย่างเพลิดเพลิน กลุ่มที่กำลังเป็นที่นิยมมากที่สุดในนั้นคือกลุ่มเล่นโกสต็อป ฮันเตอร์ 5 คนนั่งล้อมวงตรงที่เดียวกัน raid รอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนะ ไหนขอนับก่อน เมื่อวานซืนลงไป3รอบ เมื่อวานนี้อีก2 วันนี้อีก2รอบ เท่ากับว่ารอบนี้เป็นรอบที่7แล้วล่ะ แล้วเขาลุย raid กันถี่ขนาดนี้ไหวไหมนะ ปกติแล้วปาร์ตี้ที่ลง raid 1ครั้ง จะต้องพักผ่อนประมาณ1สัปดาห์นี่นา โอ้ย ไม่ต้องห่วงพวกเขาหรอก ฉันเห็นตอนพวกเขาเดินออกมาทุกครั้งไม่มีเหงื่อไหลเลยสักหยด พวกเราได้เงินเข้าบัญชีคราวละ3ล้านไม่เคยขาดก็ดีเท่าไหร่แล้ว ตานายแล้วลงมาเร็วๆเลย จริงดังนั้น แม้ตารางงานยุ่งจนไม่ลืมหูลืมตา แต่จินอูกับยูจินโฮไม่มีสีท่าอิดออดเลยสักครั้ง พวกฮันเตอร์อาจไม่รู้ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะพลังของ potion เพราะได้ potion ช่วย พวกเขาจึงลง raid ได้เกือบเกิน1ใน3ส่วนของ raid 13 ครั้งตามที่สัญญา หลังจากนั้นพักเดียว เมื่อม่านสีดำของเกตสั่นกระเพื่อม ทั้งคู่ก็กระโจนออกมา เฮ้ย หัวหน้าออกมานู่นแล้ว ทุกคนลุกขึ้นกันเถอะครับ เหล่าฮันเตอร์รับทราบและเริ่มเก็บข้าวของ หยิบของตรงนู้นมาหน่อยฮะ ปลุกคนที่หลับอยู่ทีครับ แล้วลองเช็คดูสักรอบว่าไม่ได้ลืมอะไรทิ้งไว้นะครับ พวกฮันเตอร์ขยับตัวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แม้แต่ฮันเตอร์ที่เพิ่งตื่นนอนก็ลุกขึ้นผึบแล้วพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปกันครับ ทุกคนต่างค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับวิธีการลง raid อันพิลึกพิลั่นนี้ ณ สำนักงานกิลด์พยัคฆ์ขาวที่ตั้งอยู่ละแวกใกล้เคียง ฮันซังมิน หัวหน้าแผนกการจัดการที่สอง มีเรื่องให้ระทึกใจแต่เช้า ผู้ช่วยฮยอน พรุ่งนี้เราจะฝึกหัดพวกฮันเตอร์ใหม่แล้ว แต่นายยังจอง gate ไม่ได้ นี่มันหมายความว่าอย่างไง ผู้ช่วยฮยอนกีซอกโค้งศีรษะเต็มที่ ขอโทษครับหัวหน้า ทุกครั้งที่มี gate rank C เกิดขึ้นแถวนี้ จะมีทีมอื่นประมูลไปได้ก่อนโดยที่ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ หา ไม่สิ ถ้างั้นนายก็แค่เพิ่มเงินอีกหน่อย แล้วไปหามาอีกที่ก็ได้นี่ กิลด์ของเราไม่มีเงินเหรอ หรือว่าเราขาดคน ปัญหามันคืออะไรกันแน่ ผมก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่ว่า เฮ้อ แล้วทำอะไรสำเร็จบ้างล่ะ ถึงได้แถกลับอยู่เรื่อยเลย เสียงเอตโลของฮันซังมินทำเอาแผนกการจัดการที่สองเงียบสนิทราวกับป่าช้า ฮันซังมินเองก็ไม่เคยโมโหขนาดนี้นานแล้ว กิลด์พยัคฆ์ขาวเป็นหน่วยงานแบบไหนกันนะ มันเป็นสถานที่ซึ่งเรียกกันว่าเป็นหนึ่งใน5กิลด์อันดับต้นของประเทศเกาหลีใต้ ความสามารถของบรรดาพนักงานโดดเด่นมากพอกัน ผู้ช่วยฮยอนกีซอกเองก็เป็นพนักงานดีเด่น ผู้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่เริ่มเข้างานใหม่ จนกระทั่งถึงตอนนี้ โดยไม่ผิดพลาดเลยสักครั้งมาโดยตลอด ทว่าแล้วเหตุใดจึงไม่อาจจองเกตที่พวกฮันเตอร์จะต้องใช้ฝึกหัดได้เสียนี่ นั่นเป็นความผิดมหันต์แผนกจัดการที่สองที่หัวหน้าฮันซังมินดูแลนั้น รับหน้าที่คัดเลือกฮันเตอร์รุ่นใหม่ แล้วนำมาฝึกหัด ต่างกับแผนกการจัดการที่หนึ่งซึ่งคอยดูแลตารางงานของฮันเตอร์ในสังกัด ช่วยดูตรงนี้หน่อยนะครับหัวหน้าฮยองกีซอกทำท่าจะร้องไห้พลางยื่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้ดู นายนี่จริงๆเลย จากที่คิดจะต่อว่าเขาอีกสักพักหนึ่ง แต่พอฮันซังมินลองมองดูตัวเลขที่บันทึกไว้ในโน้ตบุ๊กก็อ้าปากค้าง 250 ล้าน มีคนที่ใช้เงิน 250 ล้าน เพื่อขออนุญาตตีแค่เกรด rank C ด้วยเหรอ ฮังซัมมินถึงกับพูดไม่ออก รายได้ที่สามารถทำเงินจากเกรด rank C อย่างมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านวอน หากจ่าย 250 ล้านก็ไม่ต่างจากการเผาบ้านไล่หนูเลย ทีแรกราคาอยู่ที่ 70 ล้านครับ แต่พอผมเพิ่มเป็น 100 ล้าน คนพวกนี้ก็ซื้อใบอนุญาตเข้าตีเกรดที่ราคา 250 ล้านไปเรียบร้อยแล้วจำนวนเงินที่กิลด์พยัคฆ์ขาวสามารถจ่ายทำสัญญาเกรด rank C ได้นั้นจำกัดอยู่ที่ 100 ล้านวอน หากเป็นเช่นนี้เขาก็พอเข้าใจที่ฮยอนกีซอกรู้สึกแย่ ไอ้พวกนี้มันเป็นใครกัน ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก นิ้วของฮันซังมินกระดิกอย่างว่องไว ผลการค้นหาลอยขึ้นติดต่อกัน ดังเช่นที่ฮยอนกีซอกว่าไว้ ทีมพิเศษได้ซื้อใบอนุญาตโจมตีเกรด rank C แถวนี้ทั้งหมด ตุนไว้ด้วยความเร็วและราคาอันเหลือเชื่อ อะไรกันเนี่ย คนบ้าพวกนี้ พื้นที่ละแวกนี้คือเขตที่ขึ้นตรงกับพยัคฆ์ขาว ทีแรกเขาสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นแผนการมุ่งทำร้ายของกิลด์อื่น ไม่หรอก เป็นไปไม่ได้ แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีกิลด์ใหญ่ๆ บังอาจใช้วิธีเช่นนี้ และหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับกิลด์พยัคฆ์ขาว แม้ว่าเป็นกิลด์สังกัดในบรรดากิลด์ทั้งห้า หากหมายจะปะทะกับกิลด์พยัคฆ์ขาวซึ่งหน้า แล้วก็ต้องยอมเสี่ยงอันตรายที่จะพังทลายกันไปครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่กิลด์หรอก ถ้าเช่นนั้นแล้วใครทำไปด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ ฮังซัมมินกลืนน้ำลาย พลางสืบหาข้อมูลของบรรดาสมาชิกปาร์ตี้ raid เฉพาะกิจนี้ หัวหน้ากลุ่มชื่อยูจินโฮ เพิ่งเคยได้ยินชื่อหนแรกเลยแฮะ งานของฮังซัมมินคือการค้นหา hunter หน้าใหม่ เท่ากับว่าอย่างน้อยๆ ชื่อของบรรดา hunter ฟรีแลนซ์ต้องเคยผ่านตาเขามาบ้าง แต่เขากลับไม่คุ้นชื่อยูจินโฮคนนี้เลย งั้นข้ามคนนี้ไปก่อน เขาเลื่อนเมาส์ลงมาช้าๆ พลางไล่อ่านชื่อของสมาชิกในทีม ดูเผื่อว่าจะมี hunter ที่เขารู้จัก เขาเจอเพียงหนึ่งคนในนั้น ผู้มีชื่อที่เขาคุ้นเคย ซองจินอู ซองจินอู เคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ ฮังซัมมินหวนนึกถึงความทรงจำขึ้นมาได้ เหตุการณ์ double dungeon ที่เคยเป็นหัวข้อสนทนาในหมู่ผู้เกี่ยวข้องเมื่อราว2 เดือนก่อน หน่วยงานที่ช่วยสมาคมตอนนั้นคือกิลด์พยัคฆ์ขาวแห่งนี้นั่นเอง กีซอก นายจำเหตุการณ์ double dungeon ที่เราระดมคนของเราเมื่อ2 เดือนก่อนได้ไหม ครับจำได้สิครับ ที่เขาคุยกันว่าตอนนั้นพอไปถึงก็ไม่มี monster แล้ว เหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวนี่ครับ คนที่รอดมาได้ชื่ออะไรนะฮยอนกีซอกมีความทรงจำเป็นเลิศ เมื่อเทียบกับคนอื่นแล้ว เขาไม่ถึงกับฉลาดหลักแหลมเป็นพิเศษ แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่มีทักษะความจำดีเยี่ยม เขาไม่จำเป็นต้องลงมือสืบค้นอะไรเป็นพิเศษเลย ฮยอนกีซอกตอบในทันที ซองจินอู hunter rank E ครับ จริงด้วย สิ่งที่เขาเดาไว้นั้นถูกต้องทีเดียว ฮันซังมินรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน สัญชาตญาณของตนเวลาที่เกิดเรื่องแบบนี้ไม่เคยผิดเพี้ยนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฮันซังมินตะโกนบอกพวกพนักงาน ทุกคนพักงานที่กำลังทำไว้ก่อน แล้วหาเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับสองคนนี้ ยูจินโฮ hunter rank D กับซองจินอู hunter rank E มาให้ฉันที ตอนนี้เลย การรับมือของเหล่าพนักงานดีเด่นในภาวะวิกฤตอยู่ในระดับเหนือจินตนาการ ที่เรียกกันว่าพวกเขาเป็นหัวกะทินั้น หาใช่คำเรียกที่ไร้เหตุผล รายงานต่างๆส่งเข้ามาไม่ขาดสาย ความจริงแล้วยูจินโฮไม่มีจุดที่น่าเพ่งเล็งขนาดนั้น หากตัดภูมิหลังที่ว่าเขาเป็นลูกคนรองของยูมยองฮัน ประธานบริษัทก่อสร้างยูจินออก เขาก็คือคนธรรมดาทั่วไป แต่ซองจินอูนั้นต่างออกไป ตั้งแต่ตอน Double Dungeon จนถึงตอนนี้ เขาเจออุบัติเหตุ3ครั้ง แต่หนีรอดออกมาได้ปลอดภัยทุกครั้งเนี่ยนะฮยอนกีซอกพางขานรับคำพูดของฮันซังมิน ถามยังเป็น hunter rank E ด้วยนะครับ ซองจินอูได้พบยูจินโฮเมื่อครั้งยูจินโฮลง raid หนแรก มีเพียงเขาสองคนเท่านั้นที่รอดชีวิตจากที่แห่งนั้น และตอนนี้เขาทั้งคู่ได้ตั้งทีม และกำลังเคลียร์ dungeon ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันละ 2-3 แห่ง ซึ่งรวดเร็วมากจนน่ากลัว ชักได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วแหละ พวกเขากำลังทำอะไรกันเนี่ย ไม่รู้สิ เดี๋ยวนะ พอมาคิดดูแล้ว มีข่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่าประธานยูมยองฮันกำลังติดต่อกับพวก hunter rank S อย่างลับๆใช่ไหม ก็มีข่าวทำนองนั้นนะครับ แล้วยูจินโฮก็เป็นลูกชายของประธานยูมยองฮันคนนั้น นั่นแสดงว่ายูมยองฮันเคลื่อนไหวเพื่อจะสร้างกิลด์นี่เป็นข้อมูลลับสุดยอดสำหรับวงการธุรกิจ หากเป็นเรื่องจริง พฤติกรรมประหลาดที่ยูจินโฮก่อขึ้นเวลานี้ย่อมเกี่ยวข้องกับพ่อของเขาอย่างแน่นอน หรือว่าในหัวของฮังซัมมินปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ได้รูปหนึ่ง ถ้าเช่นนั้นก็สมเหตุสมผล แววตาของผู้บังคับบัญชาที่เปลี่ยนไป ทำเอาฮยองกีซอกกลืนน้ำลายเอือก ฮังซัมมินพูดขึ้นอย่างมั่นใจเต็มที่ ไอ้หมอนี่คือ hunter ที่เบิกยานซ้ำ hunter ที่เบิกยานซ้ำเหรอครับฮยองกีซอกเบิกตาโตด้วยความตกใจ ฮันซัมมินยืนยัน ใช่ hunter rank E ไม่ได้มีความสามารถพิเศษต่างกับคนทั่วไปเลย หากเกิดอุบัติเหตุก็จะถูกมองว่าต้องตายก่อนใคร แต่พักหลังมานี้ซองจินอูกลับรอดตายได้อย่างปลอดภัยทุกครั้ง แม้อยู่ท่ามกลางอุบัติเหตุรุนแรงที่มีจำนวนคนตายเกินกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมด แน่ละว่าเขาโชคดีก็ได้ แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งที่3นี้ตอนที่คังเทซิกผู้เป็น hunter เฝ้าระวังก่อเรื่องนั้นไม่เหมือนกัน ตามบันทึกกล่าวไว้ว่านักเวท rank C รวมพลังกับ healer rank B จนสกัดกั้นคังเทซิกไว้ได้ เป็นไปไม่ได้ พวกแผนกเฝ้าระวังเป็นพวกที่มืออาชีพต่อสู้กับพวก hunter ด้วยกันเอง ถ้าคังเทซิกไม่ใช่คนสติไม่ดี เขาต้องคิดจะจัดการ healer rank B คนที่อยู่ rank สูงที่สุด และไม่มีความสามารถด้านการต่อสู้เท่าใดก่อนเป็นอันดับแรก แล้ว hunter คลาสนักเวท rank C คนเดียวสกัดกั้นเขาไม่ได้หรือ ในบรรดา hunter สายต่อสู้ และพวก hunter นักฆ่าที่มีคุณสมบัติพิเศษนั้น hunter คลาสนักเวทช่างอ่อนแอ คังเทซิกอาจเลินเล่อจึงไม่ทันระวังตัวว่ามี healer rank B อยู่ก็เป็นไปได้ แต่ตนไม่คิดว่า hunter แผนกเฝ้าระวังที่มีประสบการณ์3 ปีจะพลาดท่าเสียทีได้ถึงขนาดนั้น วันนั้นไม่ใช่ซงชียอน rank C หรอกที่ขัดขวางคังเทซิกได้ แต่เป็นใครสักคนที่อยู่ด้วยกันกับเขาต่างหาก แม้ไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน เขามั่นใจว่าการเบิกยานซ้ำทำให้ซองจินอูมีความสามารถเทียบเท่า hunter high rank ส่วนยูจินโฮได้เห็นความเก่งกาจของซองจินอู เช่นนั้นใน raid ที่เขาบังเอิญเข้าไปร่วมด้วย แล้วจึงได้ลองทดสอบซองจินอูให้ลง raid ไปทั่ว หมายจะให้เขาเข้าไปอยู่ในกิลด์ที่พ่อสร้างขึ้น หากคิดแบบนั้นทุกอย่างก็สอดคล้องลงตัว นี่เป็นข่าวใหญ่เลยล่ะ ถ้าซองจินอูเป็น hunter ที่เบิกยานซ้ำ คนที่รู้คุณค่าที่แท้จริงของเขามีเพียงยูจินโฮ และอีกไม่กี่คนเท่านั้น ฮันซังมินรู้ว่ายูมยองฮันเป็นคนแบบไหน คนแบบนั้นจะไม่ยินยอมรับคนที่ขาดคุณสมบัติมาร่วมงาน ยิ่งเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งกิลด์ด้วยแล้ว ช่างเป็นโอกาสอันดีที่เขาอาจจะแย่งชิงบุคลากรผู้มีความสามารถที่ยูมยองฮันคนนั้นหมายตาไว้มาได้ หากต่อสู้และเอาชนะคังเทซิก rank B ได้ อย่างน้อยความสามารถของเขาต้องอยู่ rank B ขั้นแรกเขาต้องรีบพาตัวซองจินอูมาก่อนที่จะตกไปอยู่ในกำมือของกิลด์อื่น โดยเฉพาะในกำมือของยูมยองฮัน เพราะหลังจากตรวจสอบ rank ใหม่แล้วจะทำให้การแข่งขันยิ่งดุเดือด แม้ว่าซองจินอูไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่เขาคิดก็ไม่เป็นไร เหล่าฮันเตอร์ที่เบิกยานซ้ำมีอยู่ไม่กี่คนจากทั่วทั้งโลก ย่อมได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอยู่แล้ว เรื่องนั้นจะกลายเป็นผลประโยชน์ด้านโฆษณาที่ไม่อาจใช้เงินทองซื้อหาได้ ถือเป็นโอกาสที่เขาไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ถ้าเซ็นสัญญากับยูมยองฮันไปแล้ว เราก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนั้นมีความเป็นไปได้น้อยมาก ข้อพิสูจน์ก็คือ พวกเขากำลังทดสอบกันอยู่ตามดันเจี้ยนแรงซีในเมื่อยังไม่ตกลงปรงใจ ก็ยังมีทางเป็นไปได้อยู่มาก นั่นแปลว่ากิลด์พยัคฆ์ขาวยังพอมีโอกาสเช่นกัน เราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วสิ ฮันซัมมินสวมชุดเสื้อคลุมที่วางพาดบนเก้าอี้ กีซอกไปกันเถอะ เขาไม่ลืมที่จะพาสมุนมือขวาของตัวเองไปด้วย ฮังซัมมินปฏิบัติกับฮยอนกีซอกอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ เพราะเขาคิดว่ามีเพียงคนนี้คนเดียวที่เขาพอจะพึ่งพาได้ ฮยอนกีซอกเบิกตากว้าง เอ๊ะ จะไปไหนเหรอครับหัวหน้า จะไปไหนซะอีกเล่า ก็ไปรับเจ้าเด็กใหม่นะสิ หัวหน้าจะพาเด็กใหม่มาเองเลยเหรอครับ ทำไมล่ะ แล้วฉันทำไม่ได้หรือ ฮันซังมินพูดทิ้งท้ายด้วยเสียงแหลม จากนั้นก็รีบเดินสาวเท้าออกไป ฮยอนกีซอกเอียงคออย่างสงสัย พลางไล่ตามเขาไปทันที แปลกจัง หลังจากฮันซัมมินเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ามาได้2 ปี นี่เป็นครั้งแรกที่เขาออกไปชวนคนเข้าร่วมทีมด้วยตนเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้เรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว ทุกคนสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ